เรื่องราวลึกลับ ตำนานเหนือโลก History of Universe ตำนานวิญญาณทาสผิวดำ ล้างแค้นนายหญิง มาดามเอลฟิน ลาลูลีน เป็นบุคคลชั้นแนวหน้า เป็นที่นับหน้าถือตาต่อชาวเมืองนิวออร์ลีนในสหรัฐอเมริกาเมื่อเกือบ 200 ปีก่อน จนกระทั่งถึงบทสุดท้ายเรื่องแดงออกมา ฉากหน้าเป็นหญิงใจบุญชอบช่วยงานกุศล ที่แท้เป็นนางมารร้ายใจอำมหิต เช่นฆ่าและทรมานบรรดาทาสในคฤหาสน์อย่างไร้ความเมตตา หลังจากคฤหาสน์ถูกชาวบ้านยึด เพราะทนเห็นเป็นสถานที่ทรมาน เช่นฆ่าผู้คนไม่ไหว ต่อมาบรรดาดวงวิญญาณทาสที่ถูกฆ่าตาย กลับมาสิงสู่ในคฤหาสน์หลอกหลอนผู้คน จนกระทั่งบัดนี้ แม้ว่าเหตุการณ์ผ่านไป 170 ปีเศษแล้วก็ตาม น่าแปลกที่สุด เหมือนกงกรรมกงเกวียน ตามสนอง มีผู้พบเห็นวิญญาณหญิง คนผิวขาว ถูกวิญญาณทาสผิวดำ ร่างบึกบึน ใช้แส้เฆี่ยนตี จนล้มลุกคลุกคลาน ปีศาจมาดามยังคงสิงสู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ แต่อยู่ในสภาพถูกทรมาน ทุบตีจากทาสผิวดำ ไกด์บริษัททัวร์แห่งหนึ่งกล่าว เขาเป็นผู้พานักท่องเที่ยวมาดูผีที่ตึกแห่งนี้เป็นประจำ วิญญาณมักปรากฏร่างบนชั้นที่ 3 ของคฤหาสน์ทรงสเปน ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ 1140 ถนนรอยัลเซนต์ เมืองเฟรนช์ควอเตอร์ รัฐนิวออร์ลีนส์ ย้อนอดีตไปเมื่อ ค.ศ. 1832 มาดามลาลูรีน สามีและลูกสาวสองคน ย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ สามีของมาดามเป็นหมอ ชื่อด็อกเตอร์หลุยส์ ลาลูรีน แต่เป็นสามีประเภทกลัวเมีย ไม่กล้าหือกับเมีย อาชีพนายแพทย์ในยุคนั้นมีรายได้ดี เป็นที่นับหน้าถือตาของชาวนิวออร์ลีนส์ เมืองที่ชาวฝรั่งเศสอพยพมาตั้งถิ่นฐานมากที่สุด จึงทำให้เมื่อเขามีเงินทองล้นเหลือ มาดามของบ้านจึงมีการจัดงานเลี้ยงอยู่เป็นประจำ เป็นที่รู้กันว่าคฤหาสน์แห่งนี้มีแต่ความสุขสันต์ หลายปีผ่านไป ชาวบ้านจึงรู้ความจริงว่าคุณนายของบ้านที่มีบุคลิกเมตตาการุณ ที่แท้เป็นหญิงชอบซาดิส มีความสุขมากต่อการถือแส้ม้าไล่เฆี่ยนตีทาสในบ้าน ถ้าขุ่นเคืองหนักเข้าก็ทรมานจนตายแล้วตัดคอทิ้ง คนครัวซึ่งเป็นทาสผิวดำไม่เคยเห็นแสงสว่างดวงตะวัน ถูกล่ามโซ่ให้ทำงานอยู่แต่ในโรงครัว ทั้งปิดทึบตลอด 24 ชั่วโมง ทาสคนอื่นๆถูกตบหน้า ถูกทำร้ายเมื่อทำอะไรไม่ได้ดั่งใจต่อหน้าแขกที่มาร่วมงานที่คฤหาสน์ แต่ความอำมหิตทั้งหมดชาวบ้านไม่เคยรู้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้คนบริเวณใกล้เคียงได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวนอย่างเจ็บปวดจากชั้นดาดฟ้าของตึก เมื่อมองขึ้นไปทุกคนแทบไม่เชื่อสายตา ผู้ที่กำลังใช้แส้ม้าเฆี่ยนตีเด็กรับใช้ส่วนตัว เป็นผู้หญิงอย่างเมามัน คือมาดามลาลูรีน เด็กหญิงผู้เคราะห์ร้ายทนความเจ็บปวดไม่ไหว ตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้า กระโดดลงจากดาดฟ้าทะลุหลังคาไปตายคาที่ที่พื้น ทุกฉากทุกตอนชาวบ้านนับสิบมองเห็นกับตาตนเอง แต่ยังไม่มีใครกล้าทำอะไรลงไป จนกระทั่งเมื่อเดือนเมษายน ค.ศ. 1834 ได้เกิดกลุ่มควันหนาทึบลอยจากห้องครัวในคฤหาสน์ เมื่อหน่วยงานดับเพลิงมาถึง ใช้รถม้าลากถังน้ำ นักดับเพลิงส่วนหนึ่งบุกเข้าไปในห้องครัวที่เป็นต้นเพลิง ทุกคนล้วนผงะด้วยความตกใจ ทาสผิวดำจำนวน 6 คนถูกล่ามโซ่ไว้ในห้องครัว ต่อมาจึงรู้ว่าบรรดาทาสเหล่านี้ยอมตาย จุดไฟเผาห้องครัวให้ตนเองตายไปพร้อมกับความหายนะของคฤหาสน์ทั้งหลัง ชาวบ้านไปค้นตามห้องต่างๆ เพื่อช่วยเหลือทาสอื่นๆออกมา พบอุปกรณ์ใช้ทรมานคนมากมาย ถึงตอนนี้ฝูงชนบ้าคลั่งแล้ว ต่างตามหามาดามลาลูรีนผู้อำมหิต เพื่อจับตัวมาลงประชาทัณฑ์ แต่สายไป มาดาม หมอ ผู้เป็นสามี และลูกสาว2คน ชิงตัดหน้าเดินทางออกจากคฤหาสน์ไปลงเรือกลับกรุงปารีสไปก่อนหน้าไม่นาน ตึกแห่งนี้เป็นตึกร้างถึง 30 ปีเศษ ขณะเป็นตึกร้างก็มีผู้คนพบเห็นวิญญาณปรากฏอยู่เนืองๆ มีทั้งความร่าเริงเบิกบานในงานเลี้ยง มีทั้งฉากการทำทารุณ ต่อมาถูกดัดแปลงเป็นอพาร์ตเมนต์ เรื่องราวเล่าขานคนเจอผีจึงเกิดขึ้นมากมายหลายครั้ง ที่เห็นกันชินตาคือทาสผิวดำ ร่างกำยำ เปลือยอก ถือแส้หนังงู ไล่ตีวิญญาณหญิงผิวขาว วิ่งล้มลุกคลุกคลาน พร้อมกับส่งเสียงร้องโหยหวน เด็กๆพากันกลัวไม่กล้านอนคนเดียว เพราะมักมีกลุ่มควันคล้ายร่างคนปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ บางคนเคยเห็นเด็กหญิงกระโดดจากดาดฟ้า บางคนเห็นทาสผิวดำไร้หัวยืนถือหัวอยู่ในมือตนเอง เวรกรรมมีจริง บัดนี้กรรมสนองมาดามผู้ชั่วร้ายในโลกแห่งวิญญาณ เธอถูกทาสผิวดำกระทำทารุณเอาบ้าง จนกระทั่งบัดนี้ ตึกผีดุแห่งนี้กลายเป็นจุดขายการท่องเที่ยวของเมืองเฟรนช์ควอเตอร์ นักท่องเที่ยวที่มาถึงเมืองนี้ล้วนบอกให้ไกด์พาไปดูผีที่ตึกลาลูรีนแทบทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปค่ะ